โอ้ บ่อนนี่นะ เป็นตาย้าน โอ้ย ฟังสิเด้ เบิ่งมา น้ำท่วมทางหมด โอ้ ในเมืองแท้ๆ เลยนี่ อันตรายเลย
นั่นน่ะ
สบายดีทุกคน ตอนนี้คือเฮาอยู่กลางทางเนาะทุกคน เฮามาสักยาให้มิลลี่นะ เพราะว่ามิลลี่เป็นไข้ บ่ได้นอนหมดคืนเลย ไข้ได้ 2 มื้อแล้ว แล้วก็มื้อนี้สิไปสักยา แล้วก็ตอนเฮาขี่รถมาแคมทาง แล้วก็เห็นน้ำท่วมนะทุกคน เบิ่ง สวนอ้อยของประชาชนท่วมหมดแล้ว บ่ฮู้ว่าเบิ่งปีหน้าสิได้กินบ่นี่ ท่วมหมดเลย น้ำหยายแฮง เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่หยุด ตกประมาณ 2-3 มื้อเรียนติดกันเลย แล้วก็ โอ้โห ทางก็เบิ่ง สิพาทุกคนเบิ่งว่าทางเป็นแนวใด เฮาลุยมาแบบนี้ทุกคน นี่ อันนี้คือทางบ้านเฮาได้นี่ น้ำท่วมหมดเลย น้ำท่วมทาง นี่เบิ่งแม่ เฮามาแต่พู้น น้ำท่วม แล้วก็ย้านมันแบบว่าพลัดล้มแด่ ก็เลยค่อยๆ ลงมา นี่ อันนี้จะเป็นสวนอ้อยของเขาเจ้า ท่วมหมดเลย นี่ โอ้ อันตราย คันว่าน้ำท่วมแบบนี้นี่ อ้อยตายหมดได้นี่ แต่บ่ฮู้ว่าปีหน้าสิได้ตัดบ่นี่ ยังคิดอยู่ โอ้ น้ำท่วม นี่ รถเฮา <laughs> สิได้ข้ามแบบนี้ไปทุกคน น้ำนี่นะ นี่ สิได้ข้ามแบบนี้ไป อันนี้เป็นทางใด บ่แม่นน้ำห้วยได๋นี่ ทางผ่านบ้านเฮา โอ้ อันตรายสุด ตอนนี้คือเขาเจ้ากำลังเริ่มเฮ็ดนาแล้วทุกคน โอ้ น้ำหยายแฮง ปกติน้ำแห้งๆ มีแต่น้อยเดียว แต่ว่ามื้อนี้คือ โห อันตราย เบิ่งเขาเจ้ามาเฮ็ดนา น้ำท่วมหมดแล้ว นาก็ได้ เตรียมเฮ็ดนาแล้ว ไป ไปต่อกัน กำลังฝนนิดๆ เห็นเขามาได้อยู่ เขาก็น่าจะไปได้อยู่ บ่จมเนาะ โอ้โห ระวังหนักด้วย โอ้ ບ່ອນນີ້ນະ ເປັນຕາຢ້ານ. ໂອ້ຍ ຟັງຊິເດ້. ອາຍາ ມາອອກ. ຕາຢ້ານ. ອາຍາ. ນີ້ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ຄືເຮົາມາຮອດທາງໃຫຍ່ແລ້ວ ກ່ອນຊິມາຮອດຢູ່ນີ້ນະ ບໍ່ແມ່ນງ່າຍເລີຍ. ນີ້ ຖ້ວມໝົດແລ້ວ ເບິ່ງແມ. ໂອ້ ອັນຕະລາຍແຮງ.
ເບິ່ງຊິ
ຕອນນີ້ເຮົາມາຮອດຄລີນິກແລ້ວທຸກຄົນ ມາສັກຢາໃຫ້ມິນລີ. <laughs> ຈະເອ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍສັກແລ້ວແລ້ວທຸກຄົນ ແລ້ວກະອຸ້ມມິລລີ <laughs> ປ່ຽນກັນອຸ້ມ ປ່ຽນກັນເຈ ເພາະວ່າໄປເມື່ອຍແລ້ວ. <laughs> ແລ້ວເຮົາຊິໄປຕະຫຼາດຕໍ່ ເພາະວ່າໄດ້ອອກມາແລ້ວ ເຮົາກໍໄປຕະຫຼາດໄປຊື້ຂອງກິນມາໄວ້ເນາະ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ນ້ຳມັນຂາດແຄນ ບໍ່ມີນ້ຳມັນໃສ່. ເບິ່ງມາ ນ້ຳຖ້ວມທາງໝົດ. ໂອ້ ໃນເມືອງແທ້ໆເດ້ນີ້ ອັນຕະລາຍເລີຍປີນີ້ເນາະ. ປີນີ້ຝົນຕົກຕະຫຼອດ ແລ້ວກໍເຮັດໃຫ້ນ້ຳຖ້ວມ. ເຮົາກໍຂີ່ລົດໄວແທ້ໄວວະ. ເບິ່ງແມ ສວນອ້ອຍຖ້ວມໝົດ. ຫຼຸດທຶນຫຼາຍສະແຫຼະປີນີ້. ບ່ອນໃດສູງໜ້ອຍໜຶ່ງມັນກໍບໍ່ຖ້ວມ ບ່ອນໃດທີ່ຕ່ຳໜ້ອຍໜຶ່ງມັນກໍຖ້ວມໝົດ ທົ່ວເມືອງເລີຍ.
ຫຼັງຈາກສັກຢາแล้ ວเฮาก็มาแวะตลาดเนาะ เพื่อซื้อของกินไปไว้ เพราะว่าบ่มีน้ำมัน บ่มี แบบบ่สั่งมาตลาดแล้วทุกคน ต่อไปนะ ก็เลยว่า <laughs> ลวดมาซื้อเลย ฮะ มาซื้อปลา ปลาโลนึงเท่าไหร่เกาะ 22,000 บ่ เราเอา มีแล้วเฮานะ เขตนี้จะเป็นเขตขายปลาเนาะทุกคน ปลานิล ເອົາໝາກຖົ່ວແດ່ ຂາຍຈັ່ງໃດ? ໂລໜຶ່ງ 15,000 ຂາຍເປັນ ມັດໜຶ່ງเท่าไหร่ ບໍ່ຂາຍເປັນມັດຫວາ? ໂອ້ ນີ້ໝາກຖົ່ວໂລໜຶ່ງ 15,000 ทุกคน ເອົາ 2 ໂລ. ແລ້ວເຮົາກໍมาเอาเครื่องที่ตัวย้อยฝากมาเนาะทุกคน มีปึ้มอันอิหยังเกาะ ปึ้มคู่มือการปลูกผักประมาณนี้แหละ ที่ไปเอากัน นี่ทุกคน ได้ฮับแล้วเด้อ นี่คือปึ้มคู่มือการปลูกผักแม่นหยังต่างๆ ที่โตยเพิ่นฝากมาเนาะ ฝากมาแต่เวียงจันทน์ ขอบใจเด้อที่ฝากมาให้ ນີ້ ຊິເບິ່ງຕາມນີ້ ແລ້ວກໍຊິລອງເຮັດເບິ່ງ. ໂອ້ น้ำท่วมหมดแล้ว ตอนนี้คือเฮากลับแล้วทุกคน พาทุกคนเบิ่งน้ำท่วมนี่ <laughs> น้ำท่วมนาหมดแล้ว คือตอนนี้เฮาก็กำลังกลับบ้านเนาะทุกคน เมื่อกี้คือเฮาไปซอกปั๊มน้ำมัน สิใส่น้ำมันหั้นน่ะ บ่มีจักถัง บ่มีขายเลย คิดว่าอยู่ภูสิงห์นี่มีประมาณ 100 ปลายปั๊มได้ ได้ยินเขาว่านะ แต่ว่าบ่มีขาย มีเขาเจ้าขายย่อยหั้นมีสองสามตุก แต่ว่าแพงๆ ตุกน้ำดื่ม 1,500 มิลลิบ่ <laughs> บ่จัก ตุกน้ำดื่ม น้ำหัวเสือหัวใหญ่หั้นน่ะ 50,000 ทุกคน ก็เลยว่าซื้อบ่ไหว <laughs> ต้องได้กลับเมือเฮือน ให้เขาไปซอกอีกมื้อเทื่อนึงเนาะ เดี๋ยวนี้แม่นเฮากลับเฮือน เพราะว่ายังสิได้แต่งกินให้คนสร้างเฮือนเขานะ ก็เลยต้องได้กลับก่อน รีบนอนเลย <laughs> เปลี่ยนกัน <laughs> เปลี่ยนกัน เดือน 5 แล้ว เขาเจ้าเริ่มเฮ็ดนาแล้วทุกคน โอ้ เบิ่งทาง
มันบ้องกัน
ถ้าบ่แม่นคนดอยคือเฮานี่คือสิบ่รอดแล้วเนี่ย <laughs> ให้คนเมืองมานี่จ้างเขาก็บ่ค้ำ <laughs> นี่เบิ่งเว้ย โอ้
แล้วก็จะเกลียแนว อันนี้ก็มาอยู่นะ
ไป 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 ทางก็เป็นจั่งนี้เด้อ แล้วนี่ได้ยินว่าเปิดประเทศแล้ว ถ้าผู้ใดที่อยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้ แต่ว่าน่าจะย้านทางแบบนี้ <laughs> แต่ว่าบ่ฝนนี่บ่เป็นหยัง อันนี้ฝนแล้วก็บ่อนใดมีขุมเนี่ยมันจะน้ำ แบบว่าน้ำเข้าแบบนี้ แล้วก็อันนี้สวนอ้อยของเขาเจ้านะ น้ำท่วมหมด ปีหน้าอาจจะลดถึงแหละแบบนี้ โอ้ ค่ะ ทางบ้านเฮาสิประมาณนี้แหละ จนกว่าสิฮอดเฮือนพุ้นแหละทุกคน ทางดินแดง น้ำท่วม ว้าว น้ำใหญ่ ปกติน้ำห้วยนี่บ่มีน้ำได้นี่ <laughs> มีน้ำแต่น้อยเดียว แต่ว่ามื้อนี้คือน้ำมันใหญ่ๆ
มึงก็บอกเขาใช่ไหม
แค่นี้ฮะ โอ้ บรรยากาศดีๆ หลังจากฝนตกแล้วได้นี่ แต่ว่าทางบ้านเฮาบ่ค่อยดี <laughs> บรรยากาศนี่สุดยอดเลย โอ้ยเนาะ โอ้ คือบ้านข้อยนี่ห่างจากตัวเมืองประมาณ 3 กิโลเมตรเนาะทุกคน กว่าสิไปตลาดก็น่าจะแม่น 6 กิโลเมตร ประมาณนี้เด้อ ทางอันตรายแฮง ถ้าผู้ใดที่บ่เคยขี่แบบทางเจอๆ แบบนี้ก็ต้องได้ระวัง แต่ว่าตอนนี้เราเคยแล้วเนาะ <laughs> ลื่นกับมันแล้ว
ใจนักเลง
ใจนักเลง
ไม่เชีย
โอเคทุกคนตอนนี้คือเรากลับมาฮอดเฮือนแล้ว
แล้วก็หนาว
เดี๋ยวสิมาแกะเบิ่งว่าแม่นแนวใด อันนี้แม่นตัวโยยเพิ่นฝากมาเนาะ
สบายดีทุกคนคือยังอยู่
เอ้า <laughs> เพิ่นยังอยู่อีก มาเบิ่งมาเบิ่ง แม่นปึ้มแนวใดวะ เพิ่นว่า
นิทานปะ
ตัวโยยว่ามี
นิทานปะ
FC ฝากให้เราแล้วก็ฝากเราก็เอามาให้หัวหนึ่งสินะ
รัด
นี่
ว่าชื่ออะไร
มีแกนแม่นหยัง แกนมะเพ็ด แล้วก็แกน <laughs> คือน้อยแท้
นี่หน่อยกว่าอีก
<laughs> มีแกนมะเพ็ดแล้วก็อันนี้แกนแม่นหยังก็บ่จัก น่าจะเป็นมักเลนแหละ เดี๋ยวสิลองเพาะเบิ่งเนาะ
อ่ะ นี่ที่ปูฟังเนาะ
แล้วก็อันนี้น่าจะแม่น
เนาะ
หยังก็บ่จัก นี่น้อย แต่ว่าของดีเด้อทุกคน น่าจะฝากมาแต่ ไทยแหละอันนี้ นี่ อันนี้จะเป็นปึ้มคู่มือการปลูกผักง่ายๆสไตล์
เฮ้ย กินกัน
ครูพิมพ์ว่าซั่นนี่ประมาณนี้
ไม่ใช่
เดี๋ยวเราสิลองอ่านเบิ่งแล้วก็สิเฮ็ดตามนี้เนาะ โอ้ น่าจะแม่นพวกมักเลนอิหยังนี่แหละ มีหลายอย่างเติบเลย
สบายดีนะกะ
นี่ มีวิธีการปลูกแม่นหยังต่างๆนานานี่แหละ
สบายดีนะ
เราสิเบิ่งตามนี้แล้วก็สิอ่านนี่แล้วก็สิไปเฮ็ดตามเบิ่งเนาะทุกคน
ไม่ต้องกิน
โอ้ มีหลายอย่างเลย
โอ้
ประมาณนี้
น้อยเลย
ขอบใจหลายๆเด้อที่ฝากมาให้เนาะ
รอเลย เนาะเราบัง
โอเคทุกคน คลิปนี้ก็เป็นการที่เราไป
นี่
จากดอยไปเมืองเนาะ
ประมาณ
ทางโหดให้เหลือเกินทุกคน แล้วก็ <laughs> คือมื้อนี้คือเราถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งว่าทาง
ขาเราแม่ ในบุญเจ้าสนออะพูดบัง
อยู่ดอยนะมันเป็นแนวใดหั้นนะทุกคน โอเค ถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แด่ คลิปนี้สิลาไปก่อน สบายดี บ๊ายบาย